นั้น ทุกเช้าที่แสงแรกของดวงอาทิตย์สาดส่องเข้ามา เจ้าห่านก็จะออกไข่ทองคำให้หนึ่งฟองเสมอ มันเป็นกิจวัตรที่นำพาความสุขและความหวังมาสู่ครอบครัวเล็กๆนี้ ทารีและอารันเริ่มนำไข่ทองคำไปขายในเมือง พวกเขานำเงินที่ได้มาซื้อข้าวปลาอาหารที่มีคุณภาพมากขึ้น เสื้อผ้าใหม่ๆ และซ่อมแซมกระท่อมที่เคยทรุดโทรมจนกลายเป็นบ้านที่อบอุ่นและน่าอยู่ ความเหน็ดเหนื่อยที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตได้ค่อยๆ จางหายไป พวกเขาไม่จำเป็นต้องดิ้นรนเพื่อหาอาหารในแต่ละวันอีกต่อไป รอยยิ้มที่เคยเลือนหายไป ได้กลับมาปรากฏบนใบหน้าของพวกเขาอีกครั้ง ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่การมีเงินทอง แต่คือการได้เห็นชีวิตของตัวเองดีขึ้นทุกวันอย่างช้าๆ และการได้แบ่งปันความสุขนี้กับห่านผู้ให้ ด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างไม่